UNC จ่ายทันที เหรียญละ ห้าร้อย บาท ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก ช่องปอป่าเป็นช่องรับซื้อ เหรียญกระสาบ ผลิตน้อยหายากหรือไม่ก็อาจจะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมถึงแม้ว่าจะผลิตมากหาง่ายแต่ต้องได้รับความนิยม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะปอปามาสวัสดีมารายงานตัว กับ เอฟ ซี ทุกคนละนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากนิดนึง เอฟ ซี ฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดสักคนละไลค์คนละแชร์นะโอเคเนาะขอบคุณครับ อ่ะปอปาสวัสดีกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทักทายกันเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะสำหรับนักสะสมท่านใดที่ต้องการขายเหรียญในช่องของปอปา เอฟ ซี ฮะก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเลยปอปาวางไว้ข้างคลิปวิดีโอด้านล่างไม่ว่าจะเป็นไลน์เบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์สำหรับคนที่ต้องการขายเหรียญ ทำไมต้องเพิ่ม เอฟ ซี ฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวเนี่ยจะได้ส่งรูปเหรียญไปตรวจสอบประเมินราคากับแอดมิน โอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะขอให้เป็นสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้แบบนี้อ่ะเป็นครั้งแรก ที่ปะปามาประกาศรับซื้อ ถึงเหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียว ช่วงนี้เป็นกระแสที่เรียกอ่าชนิดว่าอ่าต้องตามหากันเลย เอฟ ซี ฮะลองดูเนาะสำหรับเหรียญ สิบ บาทสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ฮะถ้าเป็นสภาพด้านล่างเนี่ยเราก็จะซื้อขายกันเท่าไหร่ณปัจจุบันวันนี้ใช่ไหมณปัจจุบันวันนี้เลยเนี่ย เอฟ ซี ฮะถ้าหากว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานขอบระดับเนี่ยนะเราก็ซื้อราคาเหรียญเนี่ยน่าจะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละแปดสิบ บาทนึกออกไหมฮะเนี่ยสภาพเหรียญแบบเนี้ยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สองอ่ะผ่านการใช้งานแบบนี้ เอฟ ซี ฮะขอบสมบูรณ์แบบเนี้ยเราซื้อกันในราคาเหรียญละแปดสิบ บาทโอเคเนาะ ลองลงมาก็เริ่มเป็นสภาพนี้ละ เอฟ ซี ฮะนะก็อาจจะได้ บางทีก็ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ฮะนะถ้าเราดูสภาพเหรียญด้านหน้าด้านหลังแล้ววันนี้นำเหรียญปีสี่หนึ่งมาให้ดูกันเพราะปะปาจะประกาศรับซื้อเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแล้วใช่ไหมฮะอ่ะแบบนี้ก็ได้ เอฟ ซี ฮะประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ บาทนะ อันนี้ปะปาเอาตัวอย่างสภาพเหรียญมาให้ดูเลยจะบอกว่าประกาศรับซื้อเหรียญละแปดสิบ บาทอย่างเดียว ไม่ได้เลย เอฟ ซี นะประเดี๋ยว เอฟ ซี จะ อ่านึกว่าทุกเหรียญจะต้องได้แปดสิบ บาทผ่านการใช้งานอย่างสองเหรียญนี้อาจจะได้เจ็ดสิบ แปดสิบอะไรประมาณนั้นแต่สำหรับเหรียญต่อมา เอฟ ซี ฮะเนี่ย เอฟ ซี จะเริ่มเห็นว่าเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนขอบเขาจะเริ่มชำรุดละเห็นไหมฮะ อย่างเนี้ย สภาพใน เอฟ ซี ฮะยังไงก็จะไม่ได้แปดสิบอย่างแน่นอน เอฟ ซี ดูขอบนะอันนี้ปะปานำนำราคาซื้อขายจริงๆในช่องของปะปามาให้ดูเลยเอาสภาพใน เอฟ ซี ฮะเริ่มชำรุดทรุดโทรมละ นะ เราสังเกตดู ถ้าแบบเนี้ยปะปาเชื่อเลยว่า ราคาซื้อขายใน เอฟ ซี ดูขอบนะฮะแทบจะไม่ได้ สี่สิบ ห้าสิบ ด้วยซ้ำนะ ถ้าขอบบิ่นมากๆนี่ซื้อขายกันไม่ได้ด้วย เอฟ ซี ปะปาจะบอกให้นะนะแล้วมาดูเหรียญสุดท้ายของสภาพผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ดูนะฮะ ขอบชำรุดหมดเลย แบบนี้อย่าไปหาเหมามานะ เอฟ ซี ฮะนะปะปาถึงนำสภาพเหรียญมาให้ดูแบบนี้ เอฟ ซี สภาพขอบแบบทั้งสองเหรียญเนี่ยอย่าคิดว่าจะได้ราคาแปดสิบบาทนะปะปาเกรงว่าอ่าท่านจะไปเจอเหรียญที่สภาพ แย่ๆแบบนี้ใช่ไหมฮะชำรุดทรุดโทรมแบบเนี้ย ไปจับมาเหรียญละยี่สิบบาทเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยประมาณประมาณนะฮะแล้วก็คิดว่าจะมาขายช่องของปะปาได้ในราคาแปดสิบบาทไม่ใช่นะฮะ ราคาแปดสิบบาทต้องเป็นเหมือนสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานขอบสมบูรณ์แบบนี้นะแบบนี้เท่านั้นจะได้อ่าหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบราคาเหรียญของเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดสภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่เกินแปดสิบบาท ไม่เกินแปดสิบบาทหากสภาพแบบนี้ เอฟ ซี ฮะขอบชำรุดทรุดโทรมแบบนี้นะ ก็ปะปาบอกเลยฮะว่า ไม่น่าจะอื้อหือพูดยากมากเลยไม่ถึงสี่สิบบาทด้วยซ้ำมา เอฟ ซี ระวังนะฮะระวังเรื่องขอบเหรียญนะขอบเหรียญกลางเหรียญใน เอฟ ซี ฮะ จะเป็นตัวกำหนดราคาเลย หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเป็นปีสี่หนึ่งหายากอันดับสองแล้วเนี่ยนะจะชำรุดทรุดโทรมยังไงช่องของคุณปะปาก็คงจะซื้อแน่แปดสิบบาทอะไรประมาณนั้นปะปาไม่อยากให้ เอฟ ซี ไปเหมาเหรียญมา เอฟ ซี แล้วเหรียญเนี่ยเขาจะมีลาดำเริ่มเกาะติดด้วยนะเห็นไหมฮะนะเนี่ย นะแล้วขอบก็ชำรุดทรุดโทรมแล้วผิวเหรียญก็เริ่มผุกร่อนแล้วเห็นไหมฮะเพราะว่าเขาจะมีสนิมดำเกาะเกาะมาหลายต่อหลายปีประมาณเนี้ย อ่ะ เอฟ ซี ดูเอานะฮะดูขอบเหรียญนะสังเกตดูขอบเหรียญ อ่ะอย่างเงี้ย เอฟ ซี ฮะราคาไม่ถึงแปดสิบอย่างแน่นอนก็ เอาราคาตรงๆเลยตัวนี้ก็พูดยากเนาะสองเหรียญนี่พูดยากแล้วล่ะเอาสองเหรียญที่ผ่านการใช้งานด้านหน้าดีกว่าสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะถ้าสภาพระดับนี้ก็อาจจะได้เหรียญละแปดสิบบาทนะขอหน้าหลังขอบเขาตั้งอยู่สมบูรณ์วิ่งรอบเหรียญแบบสมบูรณ์ผ่านการใช้งาน อ่ะแต่ว่ารอบเหรียญค่อนข้างสมบูรณ์นะถ้ามาถึงอย่างนี้ก็เริ่มละเห็นไหมฮะเริ่มจะมีบิบิละเห็นไหมอย่างนี้ก็ไม่น่าจะถึงแปดสิบดีก็มาคุยกับแอดมินเอาแต่ เอฟ ซี ฮะถ้าหากว่าเป็นเหรียญอะไรที่เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนะปะปายืมยืมเหรียญอื่นเป็นตัวอย่างนะถ้าเป็นเนี่ย เอฟ ซี ฮะสภาพเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้อันนี้ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะแต่ว่าสีกล้องเขาอาจจะไม่ work เอฟ ซี ดูนะฮะอันนี้ปะปายืมปีสามสองที่ปะปาเคยขายไม่ผ่านการใช้งานมาไงนะเนี่ย เอฟ ซี นะยืมปีสามสองมาเป็นตัวอย่างให้ดูสำหรับเหรียญสิบบาทสองอ่าสองสีหมุนเวียนใช่ไหมเนี่ย เอฟ ซี ดูเอานะฮะเนี่ยเหรียญเนี่ยถ้าเป็นปีสี่หนึ่ง เอฟ ซี ปะปารับซื้อเหรียญละห้าร้อย ไม่ผ่านการใช้งานออกมาสูดอากาศหายใจเป็นครั้งแรก นะปอปารับซื้อเหรียญห้าร้อยดูนะ เอฟ ซี ฮะผิวไม่ผ่านการใช้งาน <coughs> นะไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยเขาจะออกแดงๆทองแบบสมบูรณ์แบบนี้นะถ้าเป็นเหรียญผ่านการล้าง เอฟ ซี เราก็ต้องไปดูรอบเหรียญอีกครั้งหนึ่งล้างไม่ล้างเขาก็จะมีสภาพแตกต่างกันแหละแต่เหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆที่ปอปาเคยแกะออกจากหลอดแล้วก็แบ่งปันไปนี่เหลือเหรียญเดียวไว้ทำตัวอย่างเอา เอฟ ซี ง่ายๆเลยเนาะใครมีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์แบบนี้ปอปารับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานอย่างนี้เลยนะต้องขอผิว น้ำทองอมไฟเลย เอฟ ซี ก็รู้เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะเนาะปอปารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท โอเคนะฮะช่วงนี้เป็นกระแส กระแสเหรียญปีปีสี่หนึ่งค่อนข้างแรงใช่ไหมอ่ะปอปาก็ไม่ราคารับซื้อเหมือนกัน นะไม่ผ่านการใช้งาน UNC จริงๆเหรียญละห้าร้อยบาท ด่วนหน่อยนะ เอฟ ซี เพราะจำนวนการผลิตก็ไม่ถือว่าน้อยนะใครส่งก่อนก็อาจจะได้ราคาห้าร้อยบาทก่อนนะถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้แน่นอนฮะ สูงสุดไม่เกินแปดสิบบาทผ่านการใช้งานสมบูรณ์ นักสะสมท่านใดที่มีเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดปะปาประกาศรับซื้อให้แล้วเหรียญที่ UNC จริงๆนะผิวเนี่ยน้ำทองผิวไฟกันเลย เอฟ ซี ฮะผิวเดิมๆของเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละนะ ปะปารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทโอเคนะสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆลองดู เอฟ ซี ฮะนับเป็นครั้งแรกที่ปะปามาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเดิมทีก็รับซื้อเหรียญผ่านการใช้งานอยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้เรามาเพิ่ม ในรูปแบบของ สภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบเหรียญด้านบนที่ปะปานำมาทำตัวอย่างไม่ใช่มารับปืมารับซื้อปีสามสองนะเอาสภาพเหรียญปีสามสองมาให้ดูแต่ต้องเป็นปีสี่หนึ่งนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวไม่เข้าใจอีกจะส่งเหรียญปีสามสองเก่าๆมากันอีกนะไม่เอานะฮะเอาปีสี่หนึ่งไม่ผ่านการใช้งานปะปาให้เหรียญละ ห้าร้อยบาทต้องไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะสวยจัดนะถึงจะได้ห้าร้อยจะมีคราบมีจุดลาดำมาด้วยแล้วก็ไม่เต็มร้อยแต่เป็นเหรียญ เก่าเก็บเอ่ยอะไรประมาณเนี้ยผ่านการใช้งานน้อยเอ่ยอย่างนั้น แอดมินเขาก็ไม่ให้ราคาเต็มอยู่แล้วแอดมินเขามีตัวอย่างเหรียญให้ดูเนาะอ่ะเหรียญละห้าร้อยบาทไม่ผ่านการใช้งานปีสี่หนึ่ง เหรียญละแปดสิบบาท ผ่านการใช้งาน สมบูรณ์โอเคเนาะใครมีก็ติดต่อมา <coughs> อ่ะจบละคลิปนี้ เรามาทำเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งกันคลิปนี้มารับซื้อเพิ่มอ๋อสภาพผิวเหรียญไม่ผ่านการใช้งานกันเนาะแบบเนี้ยเอาใครมีนะใครมีตามสภาพเลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไปในคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ